สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang ท่องให้ขึ้นใจ เป็นนิสัย เป็นสันดาน แล้วมึงจะได้ กูขอวันละ1จบ พระคาถาบทนี้ ขอให้สวดทุกวัน สวดเที่ยวเดียวก็ได้ หรือสวดตามกำลังวันก็ดี หากสวดได้วันละ108จบ ก็ยิ่งดีมาก จะมีโชคลาภ ความเมตตามหานิยม กรุณาปราณี พร้อมทั้งปัญญาบารมีจะเข้ามา การค้าขายจะเจริญรุ่งเรือง พระคาถาเจริญลาภ 10 ทัศ ของหลวงพ่อกวยชุตินทโร ให้ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องว่า ทะสะทิสา ภาวนาภวันตุเม ทะสะทิสา ปัญญาภวันตุเม ทะสะทิสา ปารมีภวันตุเม ทะสะทิสา ลาภะภวันตุเม ทะสะทิสา โชคะมะนังภวันตุเม ทะสะทิสา ธนะภวันตุเม ทะสะทิสา มหาละโภภวันตุเม ทะสะทิสา มหาเศรษฐีภวันตุเม ทะสะทิสา มหาชนังภวันตุเม ทะสะทิสา อาราธมานังภวันตุเม ลาภะปารมี พามามะนังภวันตุเม โหตุ ทุกโศกโรคภัย วินัสสันตุเม และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ